Chic Planner จัดให้อะค่ะ คือวุ้นบอกว่าเอาแบบที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ ให้เป็น feel ว่าคนเดาไม่ถูกว่าวุ้นจะจัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนจะเห็นวุ้นชอบประมาณแบบดอกไม้เป็น garden เป็น outdoor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าทางพี่กุ้งเขาก็บอกว่าเอออยากให้เป็นอะไรที่แบบแตกต่างออกไปให้คนแบบคิดไม่ถึงว่าวุ้นจะจัดแบบนี้เขาก็เลยเอาเป็น feel แบบArt Nouveau ค่ะใช่เป็น feel art แล้วก็จะเป็นแบบรอบด้านคือดอกไม้จะไม่ได้แบบเยอะมากแต่ว่าก็จะเน้นภาพอะไรต่างๆเน้นศิลปะ
ซึ่งนิกก็บอกว่าสวยดีใช่ไหมคะ
สวยครับตามใจวุ้น
สวยสวยหวานหวาน
งานนี้แสดงว่าตามใจคุณทุกอย่างเลยนะพี่
ทุกอย่าง
ไม่ใช่งานนี้งานเดียวงานอื่นก็ตามใจ คือโอเคเราก็ถามเขาแหละว่าแบบเอออยากให้เป็นยังไงเขาก็เหมือนมีไอเดียแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าการจัดงานต่างๆก็น่าจะแบบไว้ใจเราอะไรเงี้ยอยากให้ผู้หญิงเป็นคน แนะนำมากกว่าเขาก็ได้หมดเพราะว่าเรื่องดอกไม้เรื่อง decoration เขาก็แบบไม่ได้ถนัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วจะให้เขาเน้นเรื่องแบบ after party แอลกอฮอล์หรือว่าพวกแบบเอออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถนัดกว่า
ใช่
อะไรสวยที่สุดในงานคะถามเจ้าบ่าว จะถามว่าดอกไม้กับวุ้นอะไรสวยกว่ากันก็ไม่กล้าถาม
วุ้นอยู่แล้ว
เออ <laughs> จริงๆก็ชินนะ
เออค่ะแต่เราเห็นว่าเจ้าบ่าวก็ตั้งใจแบบว่าดูแลตัวเองเพื่อวันนี้ด้วยแบบจะได้หล่อๆเออ
ผอมลงเป้าผอมลง จาก
หรอ
นิดนึง
แรกๆคือตอนแรกที่คบกันก็คือแบบน้ำหนักจะประมาณแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหลังๆเริ่มแบบมีงานแต่งมีเริ่มออกทีวีมากขึ้นเขาก็เริ่มแบบเออรู้สึกเขาอ้วนมากเลยในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูแลตัวเองนิดนึงใช่
เป็นครับ
ค่ะก็คือดูแลตัวเองไงบ้างคะเจ้าบ่าวอยากฟังเสียงเจ้าบ่าวเยอะๆ
เรา
พูดบ้าง
นิดนึงก็ได้
ก็กินดีๆฮะกินดีๆคือวุ้นเป็นคนกินดีอยู่แล้วเขาก็สอนวิธีการกินให้มันแบบให้มันดีอย่างเงี้ยฮะก็พวกแบบของหวานพวกอะไรอ้วนๆก็ไม่ได้กินเขาก็ชอบเตือนผมทุกวัน ว่าเอออย่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภรรยาดูแลดีใช้ภรรยาถูกแล้วเนาะดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีมากดีมาก
ยังไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยพอแชร์
อ๋อ ก็ อย่างวุ้นเขาดูแลเรื่องอาหารการกินใช่ไหมครับแล้วก็แบบเรื่องแบบ รูทีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกอย่างแบบมัน healthy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็วุ้นเขาดูแลทุกอย่างแหละดูแลจิตใจด้วย
ดูแลจิตใจสำคัญสุด ไม่มันจริงอะเวลาคนเราแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือภายนอกเราก็ดูแลตัวเองกันได้อะเนอะแต่ว่าเวลาที่เราแบบเจอเรื่องทุกข์ข้างนอกหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันเครียดพอกลับบ้านมาพอเจอหน้าคนของเราอะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออนี่คือบ้านที่อบอุ่นของเรานี่คือคนที่จะแบบเยียวยาจิตใจเราเวลาที่เราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็หายมันไม่ต้องใช้อะไรที่แบบ โอ้โหแบบเงินทองหรือว่าสิ่งของอะไรมากมายเลยแค่แบบ การอยู่กับคนคนหนึ่งที่เขารู้จักเราดีแล้วก็รู้ว่าเราแบบต้องการอะไรก็พอแล้ว
คุณนิกค่ะ4-5 ปีที่ได้รู้จักพี่วุ้นนะคะ จนได้มาเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็ consistent เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบก็คือแบบตั้งแต่วันแรกเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละคือไม่มีวันเปลี่ยนเลยเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วเขาสม่ำเสมอมากในการแบบดูแล
เป็นยังไงหรอ
เขา เอาใจใส่แล้วกันวุ้นเป็นคนเอาใจใส่ใช่ไหมฮะอย่างที่เคยพูดไปแล้วคือเขายังเอาใจใส่ทุกวันนี้ยังเอาใจใส่อยู่เมื่อเช้าก็ยังถามว่าโอเคแบบทุกอย่างโอเคไหมบางทีก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ค่อยชินกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราตลอดว่าเออไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเจอแบบพี่ๆ press อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าโอเคไหมพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลตลอด
กับ
แล้ววุ้นล่ะคะ
แล้วสามีดูแลวุ้นยังไงบ้างคะ
สามีดูแลยังไง
ดูแล ก็อย่างที่คิดอย่างที่วุ้นบอกไปว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกแล้วก็เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอเขามันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบหายไปเลยทุกอย่างมันเบาลงทุกอย่างมันแบบซอฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า เขาเป็นความสุขของเราจริงๆคือไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเมื่อก่อนนี้แต่ว่าพอเราได้คบกันแล้วก็ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆแบบทั้งแบบเรื่องดีเรื่องความทุกข์เรื่องแบบที่แบบทำให้เราแบบหมดแรงหรืออะไรเงี้ยคือพออยู่กับเขาอ่ะมันก็เหมือนทำให้เราแบบกลับมามี energy มีพลังครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ามัน เหมือนกับเลือกคนไม่ผิดเลยอะที่มาดูแลจิตใจเราในเวลาที่เราต้องการเวลาที่เราอ่อนแออะไรเงี้ยค่ะ
ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสแบบวันนั้นน้ำตาพรั่งพรูกันเลยวันนี้จะมีซีนแบบแนวนั้น
ไม่มีแล้วนะ
จริงไหม
ไม่มี วันนี้คือแบบเน้นแบบปาร์ตี้เน้นแบบเจอเพื่อนเน้นสนุกสนานมากกว่าเพราะว่าจริงๆงานที่นู่นนะคะมันเป็นงานที่แบบอบอุ่นคนไม่เยอะมากแต่ว่าก็จะมีการแบบแลกคำสัญญาอะไรต่างๆมันก็จะบรรยากาศก็ซึ้งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาที่เมืองไทยเราก็อยากให้มันแบบ <laughs> คนมันเยอะอะเราซึ้งๆเราก็อาจจะซึ้งไม่ออก
จริงๆวันนี้
ก็ต้องดูก่อน
จริงๆวันนี้ทุกคนอยากได้ฟังคำมั่นสัญญาจากคุณ
อีกรอบเหรอ
รอบตรงนี้
อาจจะมีแขก
จำไม่ได้แล้วนะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยจะมีไหมเอ่ย
ไม่ก็เท่าที่เราแบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สัญญาว่าจะนี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดในการแบบเป็นครอบครัวหรืออยู่ด้วยกันอ่ะมันก็คืออยู่เคียงข้างกันแล้วก็ support กันทุกเรื่องอย่างเช่นแบบเขาต้องการอะไรเขาอยากแบบอ่ะ support เรื่องความสุขแล้วกันอย่างความสุขของเขาเขาอยากไปไหนเขาอยากทำอะไรเราก็จะสนับสนุนให้เขาแบบมีความสุข แล้วก็ถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่แบบมันทำให้เหมือนกับ เหนื่อยในชีวิตหรืออ่อนแอหรือว่าเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นส่วนที่แบบ support เติมเต็มให้เขากลับมามีพลังงานอีกครั้งมันก็คือ basic แหละเหมือนทุกคนในครอบครัวแต่ว่าก็คือสัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดแล้วก็คือ5ปีเป็นยังไงที่อยู่บอกเหมือนเดิมก็คือ <laughs> ก็ยังจะเหมือนเดิมจะไม่เปลี่ยนไปไม่แบบคืออยากเป็นคนดีขึ้นสำหรับยูแล้วก็ อยากให้เราเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไปเพราะว่า มันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับ ความรู้สึกของเราสองคนแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้ยไหนวุ้นบอกจะไม่มีน้ำตา
ไม่มีไม่มี
นี่แกแถลงยังจะมาแล้วเนี่ย
ไม่มี ยัง
คุณนิกล่ะคะ
โห
แล้วคุณนิกล่ะคะอยากบอกอะไร
ผมนะก็ คือจริงๆแบบความสุขอย่างที่วุ้นเนี่ยเคยพูดเอาไว้คือความสุขมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากอะคืออย่างความสุขของวุ้นเนี่ยก็คือว่าการมีคนแบบดูแลกันและกันตั้งแต่เช้าจนเย็นใช่ไหมที่เคยพูดเอาไว้ว่าอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากแบบให้เขาซบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยและระหว่างนั้นก็อยากถ่ายรูปให้วุ้นอะไรเงี้ยก็ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากทำให้มันทุกวันแล้วก็จะสัญญาว่าจะทำมันทุกวันกับวุ้น
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเรื่องมีทายาทเนาะวุ้นให้สัมภาษณ์แล้วว่าวางแผนอะไรเงี้ยหลังจากนี้จะยังไงเอ่ยคะ
คือตอนที่เราคุยกันว่าเราจะมีไหมเราสามารถมีได้ไหมในอายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็บอกนิกว่า วุ้น ไม่สัญญานะว่าวุ้นจะทำให้ได้ 100% แต่วุ้นก็จะพยายามเพื่อแบบเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นวุ้นรู้สึกว่านิกเขาอยากมีวุ้นก็จะทำให้นิกมีความสุขในเรื่องนี้ ก็แต่ว่าอย่าคาดหวังเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าสุขภาพเราหรือว่าอายุเรามันก็ไม่ได้น้อยแต่นิกเขาก็ให้กำลังใจเราตลอดว่าคือมันไม่ได้เป็นหลักนะสำหรับการแต่งงานเราไม่ได้แบบเราแต่งงานเพื่อมีลูกหรือว่าเพื่ออะไรแต่ว่าอยากแต่งงานเพื่ออยู่กับเราแต่ถ้าเกิดมีก็คือถือว่ามาเติมเต็มครอบครัวเฉย
แล้วนี่อยากมีทายาทเพราะว่าจะได้เติมเต็มจริงไหมคะ
จริงจริงคือ ผมคิดว่าวุ้นน่าเป็นแม่ที่ดี ก็เลยคิดว่าแบบถ้าสร้างครอบครัวกับเขาเนี่ยมันก็น่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เขาน่าเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆก็เลยอยากมีครอบครัวกับเขาถ้าได้นะ
มีสักกี่คนดีคะ
หนึ่ง
<laughs>
ถามมาหลอดถามยังถามหรือยัง
ตัดบทตัดบทเหรอถามยัง
แล้ว
โอเคโอเค
เท่าที่คุยกันก็บอกว่าคนเดียวก็น่าจะไหวสำหรับครอบครัวเล็กๆอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเหมือนกับ ที่เราดูความเป็นจริงด้วยค่ะว่าถ้าเราอายุเท่านี้ถ้ามีอีกคนเราอาจจะโตเกินไปลูกกว่าจะโตอะไรอย่างเงี้ยก็คนเดียวก็พอ
โอ้คือนิกมองวุ้นไม่วางตาเลยอะ คนโสดตายเรียบ มันจะตายเรียบค่ะ
โอเคป่ะ
ถามถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะเขาวุ้นเขาบอกว่างานช้างวันนี้เชิญคนมามากมายเท่าไหร่ครับ
วันนี้ น่าจะจริงๆอ่ะพิมพ์การ์ดประมาณ500ค่ะ คือทุกคนคิดว่าแบบอุ๊ยหลายพันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีบางคนที่มี e-card ไปด้วยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้จะรับการ์ดอะไรเงี้ยจะสะดวก e-card มากกว่าก็รวมๆกันวุ้นว่าไม่ถึงพันค่ะ
ค่ะ
ประมาณแบบ500ถึง800ประมาณ
มีโยนช่อดอกไม้มีอะไร
มีโยนช่อดอกไม้ค่ะแล้วก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวรอดู
อ๋อเหรอมีล็อกเป้าเหรอคะล็อกเป้า
พยายามจะล็อกแต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใครยืนตรงไหนเพราะว่าสาวโสดเยอะมากงานบุญคือแบบ ทุกคนแบบก่อนหน้าที่จะจัดงานเนี้ยเพื่อนๆที่โสดทุกคนคือแบบว่าเธอโยนออกมาให้ฉันด้วยนะไม่ต่ำกว่า20คน วุ้นแบบเดี๋ยวเพื่อนเราอ่ะรุ่นเราอ่ะไม่ค่อยเหลือโสดแล้วนะแต่แบบรุ่นน้องน่าจะแบบมีที่แบบมางานนี้แล้วก็
จะหลายอันหน่อย
โสดเยอะใช่
วุ้นก็เลยเตรียมไว้
คุณต้องเตรียมมากี่ช่อคะ
20ช่อพอดี
ดูก่อนค่ะตอนนี้ยังไม่ได้แบบเตรียมไว้เยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวขอดูปริมาณก่อนว่าเขามีดอกไม้เยอะพอไหมเพราะมันเยอะจริงๆคนโสด
ความสวยของเจ้าสาวบ้างเห็นบอกว่าวันนี้ก็กี่ชุดคะ
หลายชุดเลยค่ะ
กี่ชุดนะสี่ชุด
ถามเราเลย <laughs> 4 ชุดก็เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือชุดแถลงข่าวนะคะก็เนี่ยชุดนี้ก็ตั้งใจแบบ ไปเอามาจากฮ่องกงเลยนี่บินไปเลย
เล่าได้เล่าได้งงมาก
คือวุ้นน่ะ บอกนิกว่าชุดวุ้นอาจจะไม่ได้แบบ ซื้ออะไรแพงมากนะแต่แบบขอให้เราแบบใส่สวยก็พอหรือว่าเรามีแบบเพื่อนๆดีไซเนอร์ที่เขาตัดให้เราได้บางคนเขาก็ให้เป็นของขวัญมันก็ถือว่าเราก็จะได้แบบมีแบบงบตรงนี้ประหยัดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้แบบทุกอย่างมารวมแล้วเราใส่ชุดเราใส่แค่วันเดียว อย่างชุดเนี้ยก็คือมีสปอนเซอร์นะจ๊ะ <laughs> ตอนแรกอะไม่ได้คิดตอนแรกคิดว่าไปฮ่องกงจะไปซื้อชุดนี่แหละเพราะว่าเราอยากได้แบรนด์แบบแบรนด์นอกบ้างต่างประเทศอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราดีมันคล้ายๆที่แบบทุกคนเห็นแบบเราชอบใส่อะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปถึงที่นู่นเขาก็พอเขารู้ว่าเราแบบทำงานแบบเป็นดารามีเป็นอินฟลู <laughs> จะแบบว่าเป็นอินฟลูก็ไม่ใช่คือเราก็มีสื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อินฟลูเอนเซอร์
แบบโปรโมทให้ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราไม่ต้องซื้อละกันก็ง่ายดี
อาชีพ
แล้วก็ซื้อชุดอื่นชุดต่อไปก็จะซื้อชุดที่ใส่หลังนี้
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
อีวอนเลฟเน่
เอลอ
เอลอนเลฟเน่
อีก3ชุดก็คือ
อีก3ชุดนี่บอกทุกแบรนด์ให้บอกทุกแบรนด์เลย
ไม่ได้แบบว่าเล่าเท่าที่เล่าได้
อีก2อันชุดต่อไปก็เป็นชุดที่อันนี้เราก็เลือกมาเหมือนกันเป็นเวราแวง อันนี้เราก็แบบชอบมากเพราะว่าเราตัดสินใจซื้อเลยอะตัวเนี้ยเพราะไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปแต่ว่า cutting ทุกอย่างออกมาดีแล้วก็ชุดที่3เป็นชุดแบรนด์ไทย เป็นชุดอาซาวาค่ะพี่หมูอาซาวาตัดให้เป็นของขวัญเหมือนกันแต่อันนั้นอะคือยิ่งใหญ่มากชุดใหญ่มากคือประมาณแบบ10 โล
อันนั้นคือชุดรับแขกหรือว่าชุดถ่ายรูปหรือ
รอดู มันหนักมาก เป็นชุดที่เข้างานเปิดตัวเข้างาน
ก็คือ10 โลเดินมาเลย
ใช่แล้วก็มีชุดสินสุภาพีชบายสินสุภาเป็นชุด after ส่วนเครื่องประดับที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือคอนโดอยู่บนคอค่ะ <laughs> ของโชภาค่ะ โชภาก็อันนี้เขาก็แบบให้มาใส่สวยๆแล้วก็มีของคาวันชรัตมีเจมพาวิเรียน แล้วก็มีชินทิลา ทุกคนแบบช่วย support หมดเพราะว่ามีเพื่อนจริงๆอ่ะเมื่อก่อนวุ้นก็คิดนะตอนที่เราแบบยังไม่ได้ทำงานในวงการวุ้นคิดว่าแบบโหยแต่งงานครั้งหนึ่งคือแค่ชุดก็แบบ น่าจะแบบมหาศาลแล้วอะไรทุกคนใส่พงใส่เพชรอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เรารู้สึกว่าเพื่อนฉันก็เยอะเธอจะให้ฉันยืมฉันก็ใส่นะฉันไม่ต้องแบบลงทุนอะไรเยอะอะไรเงี้ย
มาถามถึงแก๊งนางฟ้าหน่อยค่ะจะมีมาเซอร์ไพรส์ไหมเอ่ย มี
มาค่ะ
แบบว่า
คือวุ้นจะให้ ทุกคนแบบเพื่อนๆทุกคนอยู่ในส่วนของปาร์ตี้ดีกว่า เพราะว่าในจุดนี้อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ step ของมันไปเราก็มีการเข้างานมีประธานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอช่วง after ก็คือวันนี้ต้องขอบคุณโรงแรมดุสิตธานีด้วยเพราะว่าเขาให้เราดึกถึงประมาณแบบดึกมากจริงๆเป็นตีเลยเราก็เลยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งวันนี้เราก็เต็มที่ให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานกับเราแบบมีความสุขมากๆ
ดีเลย ฝากถึงเป็น
คนนี้อย่างคนนี้ภาพจำพี่วุ้นวันแรกจนวันนี้สิ่งที่มันจำได้ที่ไม่เปลี่ยนเลย
ที่ไม่เปลี่ยนนะฮะ
ที่เราจำวันแรกได้เราชอบผู้หญิงคนนี้จนวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมมันทำให้เรารักมาก
คือช่วงแรกที่เจอกันเนี่ยเขาก็จะแบบถามเสมอว่าโอเคยูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอกันตามงานหรืออะไรเงี้ยก็แบบเอาน้ำให้กินบ้างหรือว่าแบบถามว่าแบบ เฮ้ยยูโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นอย่างนั้นเสมอคือแบบห่วงมีความห่วงห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็แล้วก็สวยเหมือนเดิม
ดูฉัน
วันนี้สวยขนาดไหนคะ
จริงๆจริงๆพี่วุ้นทำไมกังวลเรื่องนี้มากเพราะเห็นเมื่อกี้พูดเลยว่าโอเคไหมอยู่โอเค
คือวุ้นมันคนรู้สึกว่าวุ้นอยากให้คนที่อยู่กับวุ้นมันเหมือนกับ มีความสุขอะเหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดเขาแบบหน้าไม่โอเคไม่ยิ้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยเขาโอเคไหมถ้าเกิดเขามีความสุขเราก็จะรู้สึกว่าแบบเราชิลละเราไม่ต้องห่วงคนที่เรารักก็เลยถามตลอดเพราะว่าอย่างบางทีเวลาแบบไปข้างนอกก็จะเจอมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเป็น support เขาเพราะว่าเหมือนกับ เวลาเราไปงานหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาแบบปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเธอเมาไหมหรืออะไรเธอแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเป็นห่วงอยากดูแลอ่ะคือแบบอยากดูแลคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตกลงใครชุดใครก่อน
จริงก็เนี่ยเล่าซะแบบเหมือนเราก่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่หรอกก็
เราก่อน
เขาเป็นคนเรียบร้อยไงเขาก็เหมือนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพูดเก่งกว่าเขาเราก็คุยเยอะแหละแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ก็คือ
คุณจำได้ไหมวันแรกที่
ลงตัว
จะต้องตกลงคบกันเคยบอกมาว่าถ้าเป็นแฟนวุ้นเส้นจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
จริงๆก็ค่อยๆบอกเขามากกว่าเหมือนชีวิตเราก็ไม่ได้แบบง่ายหรือว่าปกติบางเรื่องนะแต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนที่บ้านหรือว่าเวลาที่แบบไม่ได้แบบอยู่ในสื่ออะไรเงี้ยเราแบบง่ายมากๆกว่าคนปกติคือเราแบบค่อนข้างแบบชิลปล่อยแบบไม่แต่งหน้าแบบสบายๆมากๆเขาก็คืองงเหมือนกันว่าอยู่ข้างนอกกับอยู่บ้านมันแตกต่างกันขนาดนี้
แม่บ้าน
เราก็เลยคิดว่าก็นี่บ้านอ่ะบ้านก็คือแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าข้างนอกเราก็อาจจะแบบเฮ้ยต้องแต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าทำให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เริ่มชินแล้วแบบแล้วก็เรื่องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยจริงๆอันเนี้ยแบบบางคนเขาจะน่ารักมากๆคือเพื่อนมันก็ชอบบ่นว่าแฟนเขาอะถ่ายให้รูปสองรูปก็แบบ พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิกก็คือจะตั้งใจมากถ่ายแบบเป็น10 10รูป20รูปก็ไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนนี้เขาแบบใจเย็นดีแล้วก็น่าจะอยู่กับเราได้
อ่ะอย่างทีนี้เวลาเขาถามว่า you โอเคไหมแล้วเรายังไงมันมีระหว่างทางไหมที่รู้สึกว่า ต้องปรับตัวแค่ไหนหรือว่าจะต้องอะไรเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่สังคมคนมันเยอะ
ใช่ใช่ก็มีบ้างฮะก็มีบ้างเขาก็จะแนะนำว่าโอเคถ้าอยู่ไปอย่างนี้ควรจะทำแบบนี้นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ ง่ายๆเลยว่าเอออยู่ต้องดูแลตัวเองนิดนึงว่าเอออยู่ต้อง stay healthy stay fit นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ภาพบางทีมันก็จะออกมาดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงเราอยากให้เราแบบดีขึ้นอยากให้เรามีความสุขเวลา
แต่ไม่ได้บังคับนะ
เออ
เหมือนแบบว่าเธอถ้าเกิดเธออยากอ้วนเธอก็อ้วนได้อะไรเงี้ยไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเขาก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าแบบอย่างอื่นเราสบายสบายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าแบบวันหนึ่งมันไม่ healthy หรือว่าร่างกายแบบ chill เกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาก็เลยหลีกเลี่ยงใช้ชีวิตให้มันเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยกัน
อืม
part แบบว่าภรรยาแล้วก็ part แบบงาน working woman อะไรเงี้ยเรา balance เลย
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างยากมากๆเหมือนกันนะ คือการที่แบบเป็น working woman ด้วยทำงานนอกบ้านด้วย แล้วก็มาเป็นแบบแม่บ้านด้วย เพราะว่าวุ้นกับนิกอะอยู่ด้วยกัน แบบไม่มีแม่บ้าน เราทำกันเองหมดเลย เพราะว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็รู้สึกแบบชิลแล้วก็ชอบความเป็น private ของเราสองคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันทำงาน คือก็เลยคิดว่าบางทีเราไม่ได้เป็นแม่บ้านตลอดอาจจะมีแบบส่วนหนึ่งแต่ว่าบางทีนิกเขาก็ช่วย support เรื่องนี้ อย่างเช่นแบบทำอาหารให้เราหรือว่าแบบช่วยดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็เลยรู้สึกสบายตอนแรกกังวลว่าเฮ้ยเราคงไม่ไหวหรอกแบบแบกหน้าที่แบบทั้งข้างนอกทั้งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่โควิดอ่ะมันไม่มีงานข้างนอกไงมันก็เขาก็จะเห็นแบบมุมแม่บ้าน100%อะไรอย่างเงี้ย
เช็ดเช็ด
ไม่ได้หลอกนะ คืออยู่ตอนอยู่บ้านเราก็ทำงานบ้านทำอะไรอย่างนี้จริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องไป working woman ไปทำไปแบบออกไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีเวลาอยู่ที่บ้านน้อยกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็คือ balance ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ช่วยด้วยแล้วเราก็แบบ คุยกันรู้เรื่องแล้ว
คุณนี้ชอบพี่วุ้นเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน แม่บ้าน working woman หรือว่าแบบสาวสังคม
Working หรือว่า
ชอบหมดเลย
อุ้ย
ชอบหมดเลยมันก็เป็นถ้ามีแบบมุมเดียวอ่ะมันก็ไม่ใช่ตัววุ้นหรอกวุ้นก็จะมีแบบหลายมุมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวของตัวเขาเองเนี่ยดีละฮะดีละชอบ
ก็คือดีใจที่จีบติด
<laughs> ใช่ใช่
เพราะตอนแรกหลายคนกังวลไงว่า
ใช่ใช่
พี่วุ้นเมื่อไหร่จะเปิดใจเมื่อไหร่จะเปิดใจมันยากไหมตอนวันนั้นที่จะต้อง
ต้องฝากชนะใจ
ชนะใจช่วงโควิดเนี่ย
ก็ค่อยๆฮะค่อยๆเราก็แบบเหมือนพยายามจูนกันเรื่อยๆมันก็เลยไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบเราไปเร็วไปหรือว่าเขาช้าไปอะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็พยายามแบบดูเราเหมือนกันว่าเราโอเคไหมเราเป็นคนโอเคไหมอะไรเงี้ยค่อยๆดูก็เลยรู้สึกไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดมากตอนที่จีบกันคือแบบเดินไปด้วยกัน
เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วค่ะ
ไม่ถึงใครไม่ถึงใคร
มันคือโควิดค่ะ ไปไหนไม่ได้
อ๋อ
แต่มันก็จริงนะมันเป็นแบบถ้าไม่มีช่วงจังหวะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ลงเอยกันก็ได้
อ่า
อันนี้ก็พูดกันอีกบ่อยนะว่าถ้าไม่ใช่ช่วงนั้นที่เราแบบได้เรียนรู้กันจริงๆในช่วงเวลานั้นน่ะมันก็อาจจะแบบต่างคนต่างแบบออกไปนู่นไปนี่ไปเจออะไรอีกมากมายแต่ว่าพอมีโอกาสตรงนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้จักตัวตนกันเร็วขึ้น เพราะว่าเรียนรู้กันอยู่สองคนในเวลาแบบตรงนั้น
อืม อยากของชำร่วยอะครับ
ของชำร่วยก็เป็นของชำร่วยที่จริงๆวุ้นทำไว้หนึ่งอย่างคือเป็นเทียนเพราะว่าชอบแบบความหอมแบบชอบแต่งบ้านอะไรเงี้ยก็เลยทำเทียนหอมไว้แล้วก็แบบเป็นกลิ่นที่วุ้นกับนิกคิดกันเอง นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นของเซวาเพราะเรารู้สึกว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำเซวาใช่ไหมคนก็อยากจะแบบเอ้ยบางคนที่เป็นแขกในงานเราอ่ะอาจจะยังไม่เคยลองใช้อะไรเงี้ยเราก็ให้เป็นของชำร่วยไปว่านี่คือแบรนด์ที่เราทำเองนะเราก็ตั้งใจทำมีทั้งแบบที่มาสหน้าแล้วก็มีสมแดงสมแดงก็คือแบบตัวแรกก็เป็น original ที่แบบทุกคนเห็นหน้าเราเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ไม่มีขายที่ไหนเลยก็คือ blush on blush on เป็นแบบเป็น limited edition ที่เราออกแบบเองแล้วก็เป็นสีที่แบบผู้ชายก็เอาไปให้แฟนได้สมมติถ้าผู้ชายได้ของชำร่วยไปก็เอาไปให้สาวได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าผู้หญิงก็ควรใช้เพราะว่าเป็นแบบสีที่น่ารักมากก็คือเป็นอันนี้เป็นของชำร่วยที่เราให้
พี่วุ้นค่ะถ้าสมมติมีทายาทจริงๆลูกธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราจะยังไงคะ
ถ้ามีทายาทจริงๆเราก็คุยกับ partner ทางธุรกิจของเราเหมือนกันว่ามันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่แบบคือเราทำงานมาตลอดชีวิตแต่ทุกคนก็เห็นว่าตั้งแต่อายุ18จนถึงแบบเนี่ย40กว่าแล้ว <laughs> เราก็ยังทำทั้งในวงการแล้วก็ธุรกิจของตัวเองมันก็ยังไม่ได้มีช่วงเวลาที่เราได้อยู่เฉยๆหรือว่านั่งอยู่ทุกคนเราก็เจอกันตลอดใช่ไหมเราก็อยากจะมีแบบสักช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบ เราอาจจะแบบท้องหรือว่าช่วงจังหวะที่เราได้พักอยู่กับ concentrate กับเรื่องครอบครัวจริงๆก็คุยกันว่า ก็ทำเท่าที่ไหวเขาก็จะทำงานในส่วนของเขาแล้วก็ให้เราทำงานในส่วนของเราแต่ก็จะเข้าใจกันว่าเฮ้ยเราอาจจะทำงานได้น้อยลงแต่ว่าก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิม เพราะว่าทุกอย่างเวลาคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นเรื่องแบบการออกความคิดเห็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดทั้งสองอย่างแล้วกัน
สุดท้ายแล้วอยากให้ให้กำลังใจสาวๆที่เขาเห็นเราเป็นไอดอล
เนี่ย
ไม่หยุดฝัน
โสดนะคะโสดนะคะ
เขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่า
ของดีพรีเมียม
คุณรัดคิวไปแล้ว
เธออ่ะฉันรัดคิวอีกแล้วเหรอก็เพื่อนก็บอกกันแบบนี้ค่ะว่า
ช่วงนี้
เธอฉันก็อยากมีเวลาอย่างนี้บ้างนะแต่ว่าบางทีอายุมากเราก็แบบท้อนิดนึงบางคนนะไม่ใช่เพื่อนนะรุ่นน้องแบบอายุ3ยังไม่ถึง30เลย30อะไรประมาณเนี้ยท้อบอกว่าพี่หนูอายุ30แล้วหนูยังไม่มีแฟนเลยหนูบอกใจเย็นพี่เพิ่งมีล่าสุดตอนเกือบ40ล่าสุด
ท้อแล้วเหรอ
แล้วก็แบบ วันนี้เราได้แต่งงานกันมันไม่มีอะไรที่แบบสายเกินไปก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนแหละว่าทุกคนก็อาจทุกคนอ่ะมีคนของตัวเองอยู่แล้วมีคนที่รออยู่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องไปกำหนดมันไม่ต้องไปเครียดกับมันมากว่าต้องเจอในอายุเท่านี้แล้วฉันจะแบบมีลูกเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไป plan เลยแบบรูปแบบของชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราอาจจะเอาไปเทียบกับคนที่แบบเอ้ยมีลูกอายุสัก20เอ้ยไม่ใช่แต่งงานอายุ20กว่า30มีลูกหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันเป็น pattern ทั่วไปแต่โลกเราอ่ะมันสามารถดีไซน์ด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะว่ามันก็ตามสิ่งที่เราเจอตาม โชคชะตาของชีวิตที่มันต้องเจอเพราะฉะนั้นอ่ะเอาตรงตอนเด็กๆไม่ได้คาดหวังว่าฉันต้องแต่งงานตอนอายุเท่านี้ <laughs> ซึ่ง มันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นแบบวุ้นเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะยังไงก็ขอให้คนเจอแบบความรักที่ดีเหมือนที่วุ้นเจอ นะจ๊ะ
เชิญคุณ
เฮ้ย
รับมงค่ะ
อย่านะ
ก็หอมเลยค่ะ
รับมงแล้วใส่สบายค่ะ
อ้าวหอมไม่ทันนะเมื่อกี้
อ่ะหอมอีกทีนึงได้ไหมคะ
ยืนก่อนไหมคะ
ยืนไหมคะ
ยังไง
นั่งได้ค่ะ
เนี่ยเขิน
เขินสิ